ค่ะ
ดุด ป้าแกนะสิ เอาเงินให้ไอ้ประสิทธิ์อีกละ ไม่รู้มันทำของใส่หรือยังไงทำไมถึงได้เชื่อใจมันนักหนาก็ไม่รู้ แม่ได้ยินเสียงเหมือนไอ้ประสิทธิ์กับ ป้าทะเลาะกันนะลูก แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปดู
แม่ แม่ แม่คะ แม่แม่ ประสิทธิ์ป้าคะป้า
รีบรีบไปไปดูป้าลูกไป
ป้า ป้า ป้าคะ ป้า ป้า
หยุดหยุด มันไม่มีประโยชน์หรอกคุณ
ที่เคยหวัง ว่าชีวิต มีพร้อมทุกอย่าง
บ้านไม่ใช่ safe zone สำหรับทุกคน แต่ที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือ นอกจากจะไม่ใช่ที่พักพิงเวลาเราเหนื่อยหรือทุกข์ละ บางครั้ง ยังทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย ยิ่งกว่าอยู่ข้างนอกเสียอีก